นี่ใช่ไหม กดลงไปเลยใช่ไหม
อืม
ครับสิ แล้ว go live นี่คือการไลฟ์ไปเลย แล้วเราแชร์อันตัวนี้เป็นตัวแชร์ใช่ไหม
แล้วทีนี้จะเอารูปอะไรมาใส่ จะเอารูปอะไรมาใส่เอาปัดขวา
รูป
ปัดไปทางซ้ายอ่ะ ปัดหน้าจอ
หึ
ปัดดิ ปัดหน้าจอ ปัดที่ว่างๆอ่ะ ปัดไปทางซ้าย อ่า
อ่า
แล้วก็มีเดียข้างบนน่ะ มีเดีย คุณจะเอารูปอะไรมาใส่ คุณกดเลย
กดมีเดียก่อนใช่ไหม
อืม อ่า ก็ไปเลือกนี้มันก็เลือกอัลบั้มได้ ถ้ามันนั่นน่ะ เนี่ยก็เลือกจะเอาจากอัลบั้มอะไร ได้ไม่ต้องบางทีมันรูปหลายรูปมันค่อมไปค่อมมาก็เลือกเป็นอัลบั้มไป
กายาเราอยู่ไหน
พยาก็เลื่อนหาอยู่ข้างล่างโน่น เราจะเอารูปอะไรมาก็ ติ๊ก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 เลย
เราเดาได้กี่รูปอ่ะ
ก็ใส่ไปเลยเต็มที่แหละ มันก็มีของเก่าอยู่บ้างแล้วบางส่วนที่ไล่วันแรกอ่ะ
เอาไหม อันไหนดีวะที่มัน
เอาคุณไปดูก่อน คุณไปดูคุณกด back ออกไปก่อน
อันนี้กันก็ได้
กด back ออกไปก่อน อ่า คุณไปดูว่าอันมีอันไหนแล้วเนี่ย มันมีอันไหนแล้ว
อ๋อที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหม
ก็บอกว่าเคยไลฟ์กันแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ลบทิ้งไปแล้ว
รู้ ตัวตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ง่ายดียี่สิบเก้าบาท
อ่า ไม่รู้คุณก็ดูว่าอันไหนมีแล้วแล้วจะเอาอะไรมาเพิ่ม
เอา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 อันนี้ละเอาอันนี้
ถ้าเอาอันนี้ก็ไม่ต้อง add ก็มันมีอยู่แล้ว
เออ
ถึงเวลาคุณจะโชว์คุณอ่ะ สมมติคุณไลฟ์หน้าจออย่างนี้ใช่ไหม คุณพูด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 ไป
อืม
แล้วก็คุณจะเอาขึ้น คุณก็แค่ปัดมาตรงนี้เนี่ย ปัดอย่างเงี้ย
แต่
คนดูเขาจะไม่เห็นหน้านี้เรา เราจะเห็นคนเดียว คนดูเขาจะเห็นหน้าเราเนี่ย คนดูเขาจะเห็นหน้านี้อ่ะตั้งดีๆ
โอเค
คนดูเขาจะเห็นหน้าเราอย่างเดียว ต่อให้เราปัดอะไรยังไงเนี่ย เขาจะไม่เห็นกับเรา
อืม
พอเรากดตึ้งเนี่ย มันก็จะมาอยู่ข้างหน้านี้ แล้วก็ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ ถ้าแนวตั้งมันจะได้ไม่บังหน้าเนี่ย ก็ประมาณนี้
อืมอืม
เนี่ย นึกออกไหม หรือถ้าจะลบแล้วก็ปัดซ้ายมาก็กดอีกทีหนึ่ง มันก็หายไปละ อ่า ลองทำดู สมมติพูดพูดไป อยากจะเอาตีชดาขึ้น อยากจะเอานั่นขึ้น
อ่า
อ่า ถ้าอย่างเงี้ยคนจะยังไม่เห็นเราต้อง อ่า ถ้าอย่างเงี้ยคนจะเห็น
ใช่ไหม
เห็นแล้ว
แล้วเวลาเราจะ เอาเอาใหม่เราก็ปัดไปใหม่
ปัดก็ไปที่เดิม ก็กดซ้ำที่เดิม กดให้มันออกไปก่อน
อ๋อกดซ้ำให้มันออกไปก่อนใช่ไหม
อ่า เพราะว่าถ้าคุณแนวตั้งอ่ะ พื้นที่มันจะไม่เหมือนแนวนอน ก็พื้นที่แนวนอนคุณจะเอาโชว์เหมือนที่ผมทำอ่ะ
อ๋อ
มันจะขึ้นได้หลายแบรนด์
อืม
อ่า แล้วคุณจะโชว์อ่ะ คุณพูด
อ๋อเดี๋ยวถ้าไลฟ์ YouTube เราเอาแนวนอนได้ไหมอ่ะ
มันก็คุณจะไลฟ์ก็คุณจะไลฟ์พร้อมกันทั้งเพจไอ้ทั้งเฟซทั้ง YouTube มันได้ทั้งหมด เอาคุณลองก่อน วันนี้คุณลองแนวตั้ง คุณเอาให้คล่องสักอันนึง
โอเคโอเค
มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร จะได้เรียนรู้ไป
แต่พอเรา จะพูดถึงเรื่องตีชดา
อ่าตีชดาคุณก็กด เอาเอาคุณก็เอารูปคุณยุ้ยขึ้นก่อนเลย
เราเอารูปนี้ได้ใช่ไหมอ่ะ
เอาคุณรูปรูปคุณยุ้ยขึ้น
ยุ ยุ้ยกับเจ้าของแบรนด์
อ่า นี่ อย่างนี้ถ้ากดอย่างนี้มันก็จะเต็มจอมันก็จะบังหน้าเรา
เออสามคนอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรหรอกบังแป๊บเดียว หรือถ้าเราอย่างนั้นเราจะย่อก็ได้เนี่ย
อ่า
เนี่ย อย่างเงี้ย คุณลองวางเนี่ยสมมติกล้องมันอยู่อย่างนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
เนี่ย เราก็เห็นอย่างเงี้ยหรือถ้าคุณจะอยากจะแบบโชว์เต็มหน้าเลยก็ กดขยายแบบนี้ อ่าก็พูดไปสักพักหนึ่งแล้วก็เอาออกเอาออกแล้วก็เอาแบนพวกคุณสมบัติอะไรขึ้น
อืม ถ้าเราเอาออกก็คือกด
มากดซ้ำที่เดิม กดซ้ำที่เดิมเนี่ยสมมติอันนี้เอาใส่ นี่เอาใส่ปุ๊บมันก็จะมาโชว์เราจะเห็นกรอบเหลืองๆนี่ใช่ไหมที่เคยสอนอ่ะอ่าแล้วปัดมาแล้วมากดอีกทีนึงเนี่ยมันก็หายไปละ หรือหรืออีกวิธีนึงอ่ะก็แบบนี้วิธีนึงจะมีกากบาท สมมุติมันเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยเป็นอยู่อย่างนี้เราจะทำอะไรกับมันไม่ได้เราต้องแตะหนึ่งทีแล้วเราจะสามารถเลื่อนได้ เลื่อนตรงไหนก็ได้ของหน้าจอหรือขยาย นี่หรือขยายแล้วแต่เรา แต่ว่าเราจะต้องกดทีหนึ่งถ้ากดที่หน้าจอ กดที่รูปมันสามารถ เลื่อนเมื่อกี้นึกออกไหม แต่พอมันหายไปอย่างเงี้ยมันหายไปอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรกับมันไม่ได้เราต้องแตะไปที่รูป แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็แตะอย่างนี้ปุ๊บมันก็หายอย่างเงี้ยมันก็ลบวิธีลบได้สองอย่างคือลบกากบาทตรงนี้กลับกลับมาที่เดิม
อืม
ฟังทันไหม
ไม่ทัน แต่ถ้าพูดเลย <laughs> ไม่ทัน คือฉันจะต้องเรียนแล้วจะต้องจดอาจารย์ว่าไม่ทำ
ก็ถึงบอกให้ทำเองไงเอาลองดูเอาลองดูสมมติจะเอารูปโชว์ขึ้น
รู้รู้รู้
รูปไหนโชว์ขึ้น
เอารูปนี้ก่อนสมมติว่ากายากายาโชว์สามารถอยู่ไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมสามารถอยู่ไว้ไหนก็ได้โอเค
อ่า อ่าพยา อ่าแล้วแต่แล้วแต่เราที่มันจะไม่ไม่บังหน้าไม่โฟกัสอะไรเรา
นะ
จัดระเบียบให้มันสวยงามอ่ะคุณต้องเผื่อนิดนึงเพราะจอจอโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มันจะล้นล้นนิดนึงสมมติ
โอเค
ข้างล่างมันจะยากนิดนึงเพราะมันมีเมนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เข้าไว้ตรงนี้ก็ได้นะ
ต้องเอาไว้เดี๋ยวตอนไลฟ์มันจะข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องเอาล้นมานิดนึง มันจะไม่พอดีเราถ้าถ้าเราเอาวางพอดีขอบหน้าจอที่เราเห็นเนี่ยพอมันอัปโหลดแล้วมันจะลอยมันจะมีขอบเหลือเพราะว่าหน้าจอมันมันผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็ใช้ใช้ประสบการณ์เราเพราะผมก็พยายามปรับอยู่
ปรับลงได้ไหม อืมเข้าใจเข้าใจ
มันก็จะเลื่อนลงมานิดนึง
อืม
เราไม่เห็นเราเห็นไม่เต็มไม่เป็นไรหรือถ้าคุณไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรคุณกลัวคุณมองไม่เห็นก็คุณต้องพูดด้วยดูนี่ด้วยคุณก็เอาพอดีขอบก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้แค่บอกเฉยๆเนี่ยอย่างเงี้ยคนก็เห็นละเวลาคุณไลฟ์ไปอ่ะ
อืม อืมแล้วถ้าเกิดเราจะเอารูปนี้ออก
ก็ปัด ปัดหน้าจอ
ปัดไปแล้วก็กด
อ่าแค่นั้นแหละก็หายละ
แล้วก็เอากายาขึ้นเอาคุณยุ้ยขึ้น
อ่านั่นแหละ
นี่แล้วก็
อืม
อันนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
ตรงนี้
ตรงไหนก็ได้ที่เขาเห็นแล้วก็อืม
โอเค ก็ได้นะ
อ่า
เราพูดไปเขาจะอยู่ข้างบนอย่างนี้ถ้าเกิดเราต้องการเอาออก
อืม ก็ปัดกลับไปปัดซ้ายปัดขวาน่ะปัดกลับไปที่เดิม
ปัดออกไป
ก็ปัดแล้วไงแล้วไปที่ไหนก็ไปที่เดิม
รูปเดิม
อ่าแค่นั้นเอง
เอาสองคนขึ้น
แบบนี้อยากอยากไหนก็จิ้มพอพูดเสร็จก็ปัดปัดแล้วก็จิ้มรูปเดิมก็หาย
โอเคไปนั่ง <laughs> ตรงนี้เสียงมัน
เอาคล่องหรือยังคล่องหรือยัง
โอเคพอได้คุณอยู่ข้างๆก่อนคุณอยู่ข้างๆ
ไม่รู้
สเต็ปละไม่อย่าใช้คำว่าไม่รู้
เอาเอาให้คล่องก่อน ผมต้องผม
ครูมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆคุณก็ต้องสอน
ผมต้องไม่รู้ ผมต้องการให้คุณเข้มแข็งคุณรู้ว่าอยู่ใกล้ๆคุณทำได้ผมเชื่อ
ไม่ใช่ว่าทีเดียววันเดียวแล้วมึงปังเลย กูทำได้แล้วมันทำได้
เต้าหู้ยากกว่านี้เยอะ
ไอ้เต้าหู้
ยังทุ่มเทเพื่อเขาได้
แต่มันไม่ใช่วันเดียวที่จะสำเร็จเต้าหู้ต้องหลายเดือนเลย
ไม่รู้ ไม่รู้นี่นี่เธอทำได้
แต่นี่เออไปไม่ได้เราเองโดยที่เราไม่ต้องพึ่งแม่ทีมมากนะเมื่อนั้นพี่ว่าจะหลั่นล้าตรงไหนก็ได้ แต่พอเราเริ่มต้นมาหนึ่งปุ๊บเราไม่ได้สนใจงานตรงนี้แล้วพี่ว่าถ้ามีลูกทีมมาหาพี่ว่าพี่ว่าจะสอนลูกทีมพี่ว่าได้ไงการเป็นผู้นำคนต้องมีศักยภาพการเป็นผู้นำคนต้องทำตัวให้น่าเชื่อถือการเป็นผู้นำคนต้องมีความรู้ให้ความรู้กับ ลูกทีมเราได้ พี่ว่าเลยต้องต้องทุ่มทุ่มเทตรงนี้ ไม่ใช่เป็นผู้นำคนแล้วลูกทีมมาถาม ไม่รู้แล้วก็โยนลูกทีมเราไปให้แม่ทีม แม่ทีมก็จะมองศักยภาพเราอย่างไงซึ่งตัวพี่พี่ว่าเป็นคนที่ว่าถ้าทำอะไรก็แล้ว แต่พี่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนจะจะหนักแค่ไหน ขอให้ตัวเราเองอ่ะมีความสำคัญกับลูกทีมของเรา